สวัสดีนะครับ ผมกอล์ฟฟันดะนะครับ วันนี้นะครับนำมาชมเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเที่ยงวัดบางหัวเสือนะครับ ปี 2470 นะครับ เป็นเหรียญเก่ายอดนิยมของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ องค์นี้ถือว่าสภาพดีมากนะครับ นี่เลยให้ชมนะครับ นี่ครับแบบนี้นะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญยอดประสบการณ์ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ และพบเจอในสภาพสวยๆได้น้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่นะ เจอแต่สภาพใช้นะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นการลงเหล็กจานอักขระนะ ของหลวงปู่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีการจัดสร้างหลายเนื้อนะครับ มีเนื้อทองแดง เนื้อเงิน และเนื้อทองคำนะครับ ทองคำนี่หาสวยๆนี่ยากมากนะ ผมเนี่ยเคยได้เนื้อทองคำมานะครับ ก็สภาพใช้นะครับ หายากมากนะครับ เนื้อทองคำนะ ใครมีก็ผมอยากได้นะ สวยๆหลักล้าน ผมยินดีรับเช่านะครับ ส่วนเนื้อทองแดงแบบนี้นะครับ ถ้าสวยจัดๆนะ แสนต้นๆนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ใครมีนะส่งมาหาผมได้เลยนะครับ เนื้อทองแดงนะ สวยๆนะ นี่เลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้เล่นง่ายนะครับ ไม่มีการแยกบล็อกนะครับ เป็นเหรียญขอบข้างกระบอกหูเชื่อมนะครับ นี่นะ เป็นข้างกระบอกนะนี่แบบนี้นะครับ นี่นะ หูเชื่อมนะครับ แต่รุ่นนี้ของเลียนแบบจะพบเจอเยอะนะครับ ต้องระวังเลยนะครับ โปรดระวังเลยนะครับ <laughs> นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นนะครับ วิธีการแยกแยะเบื้องต้นเป็นแบบไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มส่องกันเลยแล้วกันนะครับ นี่นะ นี่เลยนะครับ จดจำพิมพ์ให้ได้นะครับ นี่นะ รุ่นนี้พิมพ์เป็นแบบนี้นะครับ แล้วรุ่นนี้จะแกะได้ตื้นนะครับ นี่นะ แต่มีมิตินะครับ แบบนี้นะ เห็นไหมครับ จะตื้นมากนะ พอเวลาผ่านการใช้นี่ก็จะสึกง่ายนะครับ รุ่นนี้นะ แล้วพี่เห็นบริเวณแก้มไหมครับ นี่นะ เนี่ยจะมีรอยบุ๋มนะครับ แบบนี้นะ ทุกองค์นะครับ นี่นะ ตรงบริเวณแก้มนะ ข้างหูนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับ นี่นะ ทุกองค์นะ นี่เลยนะครับ แล้วนี่นะครับ ปี 2470 นะครับ พี่ๆ บริเวณนี้นะครับ จะมีผดนะครับ เต็มไปหมดนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะ มีผดเต็มไปหมดเลยนะครับ พี่ๆ เห็นไหมครับ นี่ แล้วคำว่าเที่ยงเนี่ยจะมีเส้นแตกชนขอบเลยนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะ นี่พอผ่านนะคำว่าพระนะ นี่จะมีเส้นแตกชนขอบแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วจะมีผดละอองละอองนะบางๆนะครับ เป็นทุกเหรียญนะครับเกิดจากการ เก็บรักษาบล็อกนะครับนี่นะ พอเราดูแล้วนะครับเรารู้พิมพ์นี้แล้วนะครับเรารู้นะว่าพระ เขาถูกสร้างมาเป็นแบบไหนนะครับ ตื้นแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับเราก็มาดูตัวหนังสือนะครับความคมชัดนะครับ สำคัญนะครับนี่นะ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือนะเป็นแท่งเลยนะดูสิ เห็นไหม ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งเลย นี่ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือนี่เป็นแท่งเลยนี่คำว่า วัดบางหัวเสือนี่ เห็นไหมครับ คมมากนะ แล้วเป็นแท่งนะเป็นสัตว์เลยนะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม พิมพ์ถูกนะครับความคมชัดนะครบเครื่องนะครับแบบนี้นะผิวนะครับความเป็นธรรมชาติผิวนะครับพื้นนะครับนี่นะ เห็นไหมครับ พื้นนะเป็นธรรมชาติมากๆนะครับดูนะ เห็นไหม เป็นพื้นฐานนะครับเป็นพื้นฐานนะวิธีที่ต้องดู3สิ่งนี้นะครับที่ผมชอบนำเสนอพี่ๆนะครับนี่นะ เห็นไหมครับ ผิวนะหูนะ หูด้านหน้าท่านนะครับนี่นะเชื่อมแบบนี้เลยนะ เห็นไหม เอกลักษณ์หูท่านเลยนะครับแบบนี้นะ นี่ แล้วนี่ ขอบข้างกระบอกนะปิ้นด้านหน้านิดนึงนะพี่เห็นไหม ขึ้นเป็นขอบอีก ชั้นหนึ่งนะ เห็นไหมครับ นี่แหละครับจุดจ่ายตังของขอบกระบอกเลยนะครับแบบนี้นะ ล้นๆนะครับ ล้นๆทั้งหน้าและหลังนะครับนี่นะแล้วขอบตั้งดีนะครับ บางอันขอบล้มนะไม่เป็นอะไรนะครับเราดูนะ ความคมชัดนะเป็นหลักนะครับ นี่นะครับพลิกหลังนะครับ หลังรุ่นนี้จะเป็นหลังเรียบนะแล้วก็จะยกขอบนะครับ ด้านหลังก็จะมีลงการลงเหล็กจานนะครับแบบนี้นะนี่ นี่นะ การลงเหล็กจานแบบนี้นะครับนี่นะ นี่แต่ขอบนะจะต้องตั้งแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นเป็นสันนะ แล้วบริเวณช่วงนี้นะสันขอบช่วงนี้จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีนี่อันตรายนะครับถ้าไม่มีอันตรายนะครับขอบฝั่งนี้นะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีอันตรายนะครับ เราเลื่อนขึ้นมานะครับหูเชื่อมนะครับนี่นะ เชื่อมได้มีเสน่ห์มากๆนะครับนี่นะ เห็นไหมครับ นี่แล้วดูผิวพรรณนะครับ ผิวพรรณรอยจานนะผมยินดีให้คำปรึกษานะครับมาได้ที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้น3นะครับใครมีนะครับ แล้วขอบข้างนะครับเหรียญรุ่นนี้ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ขอบข้างเป็นข้างกระบอกนะ นี่นะ ขอบจะตั้งนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับขอบจะตั้งนะครับแบบนี้นะ นี่ ให้ดูฝั่งนี้ เห็นไหม นี่ เห็นไหมมีเส้นทิวๆนี่ ถ้าสวยๆนะครับ อาจจะซูมไม่ชัดนิดนึงนะต้องขออภัยนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับจะมีเส้นทิวๆบางๆแบบนี้นะครับอยู่ในองค์สวยๆนะครับ หูนะสำคัญนะรุ่นนี้นะครับ หูสำคัญมากนะครับรุ่นนี้นะนี่นะ โอ้โห ดูง่ายมากๆนะครับรุ่นนี้นะ นี่นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับวิธีการดูเบื้องต้นนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเล่นไม่ยากจริงๆแล้วนะครับแต่ของเลียนแบบค่อนข้างเยอะนะต้องโปรดระวังนะครับ แนะนำนะครับวิธีการดูนะเบื้องต้นนะครับก็ดูความคมชัดนะครับดูขอบหน้าหลังดูหูนะแล้วที่สำคัญนะต้องมีบริเวณนี้นะครับนี่นะ บริเวณนี้ต้องยกเป็นชั้นนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็น ปูดๆแบบนี้นะครับ จะปลอดภัยนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ สวยๆรับเงินแสนเลยนะ นี่นะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมจะนำคลิปดีๆแบบนี้มาให้ชมเรื่อยๆนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ